สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ใช้งาน iPhone นะครับสำหรับ iOS สิบหก นะครับ เราสามารถที่จะนำรูปภาพนะครับมาตัดภาพพื้นหลังนะครับออกได้แบบแนบเนียนเลยนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างรูปภาพแบบนี้นะครับ เราต้องการให้น้องๆสองคนนี้นะครับเอามาตัดพื้นหลังออกนะครับ ซึ่งรูปทั้งสองคนนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับให้เรากดค้างนะครับที่รูปของน้องๆนะครับ เห็นไหมครับเวลากดค้างไปแล้วเนี่ยจะมีแสงสีขาวๆนะครับ วิ่ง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 แบบนี้นะครับนะเราสามารถกดแชร์ไปก็ได้นะครับ หรือเราสามารถกดคัดลอกก็ได้นะครับ วิธีการตัดรูปภาพพื้นหลังเนี่ยนะครับ เราต้องทำการกดคัดลอกนะครับ กดค้างไปแล้วก็กดคัดลอกนะครับ จากนั้นครับเอาไปวางยังตำแหน่งแอปที่เราต้องการจะส่งรูปภาพนี้ไปนะครับ ผมจะสาธิตนะครับ เปิดใน ไลน์ นะครับนะฮะผมจะสาธิตใน ไลน์ แล้วกันนะครับ นี่ครับ ให้เรากดค้างครับที่แถบที่ช่องพิมพ์นะครับ กดค้างไว้นะครับนะจากนั้นครับให้กดคำว่าวางครับ เมื่อวางเสร็จแล้วเห็นไหมครับ รูปภาพของเราก็จะถูกตัดพื้นหลังออกไปแล้วนะครับ แนบเนียนมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยครับ แค่ส่งไปก็จะใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับ ลองเปิดดูครับ นี่ครับพื้นหลังถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเซฟลงมาก็ได้นะครับนะเราลองมาดูอีกภาพหนึ่งกันครับ ภาพนี้นี่พื้นหลังก็รกๆนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเคลียร์ครับ กดค้างไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ทำการกดคัดลอกครับ จากนั้นครับลองกลับไปที่ไลน์ครับ ส่งให้เพื่อนเราครับ กดค้างที่ช่องพิมพ์ครับ กดวาง นี่ครับ เมื่อกดวางแล้วนะครับ พื้นหลังของเราก็จะถูกตัดออกไปเรียบร้อยครับ นี่ครับ เนียนมากๆเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับสำหรับผู้ใช้ iOS สิบหก นะครับ บน iPhone นะครับ สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆนะครับ นี่ครับ เนียนจริงๆนะครับสำหรับรูปภาพที่เรานำมาใช้เนี่ยนะครับ หากรูปภาพที่มีขอบคมๆนะครับ พื้นหลังเคลียร์ๆเนี่ยนะครับ เวลาเอามาตัดพื้นหลังเนี่ยนะครับ มันก็จะแนบเนียนครับ ถ้าพื้นหลังรกๆเนี่ย เอ ไอ มันก็จะงงๆนะฮะ มันก็จะอาจจะตัดไม่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปภาพด้วยนะครับ เป็นยังไงครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆแบบนี้นะครับนะฮะใช้งานได้แล้วนะครับบน iOS สิบหก ครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ